โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
มายังไงช้าจัง
ใกล้ละ
แล้วเนี่ย
ใกล้ละใกล้ละ นิดนึงนิดนึง
ใหญ่ใช่ไหม
โอ้ก็ได้ไปแล้ว
นิดนึงนิดนึง
เกินไงเหรอ
อยู่ไหน
โอ้ยเอ็มนายเหรอ
มาแล้ว
ไหนอ่ะ
มา กด F10 ดูดิ
ตนดูอะไร คืออะไรอ่ะ
กด F10 ดูดิ
เย็ด
<laughs>
อย่างก็เย็ดว้าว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 
ใกล้จบแล้วน่ะ
ของแท้ของแท้
วันละลี่วันละลี่
เก่ง
วันละลี่เหนื่อย พรุ่งนี้น่าจะพักกันละ
พี่หลอดเก่งจัง
ไม่เก่ง
เก่งจังเลย
ไม่เก่ง คิดถึงเหรอ
คิดถึงค่ะ
ไปที่นู่นมาอย่าง
ยัง
เราจะไม่ไปที่นู่นอีกเหรอ
ไปมา ไปแล้วแล้วก็ไปนู่นแล้วก็มาหาพี่หลอดว่าจะไปพักแล้วก็เลยมาหาก่อน
จะไปแล้วเหรอ
ใช่
วันนี้เหนื่อยเหรอทำไมพักไว
ตีมาแพ้ด้วย
เก่งแล้วไม่เป็นไร
แล้วพรุ่ง นี้จะไปธุระด้วยก็เลยต้องไปนอนไว
อืม
โอ้ยเกิดอะไรด้วยอ่ะ
โอ้ยตลอดรถต้องตลอดรถต้อง
โอมไง
ใครดูมา
เฮ้ยไอ้หลอดอยู่กับใครอ่ะ
อะไร
ไอ้บ๊อบไอ้หลอดอยู่กับน้องมิเกลอะบ๊อบ
เอา story มันจะจบแล้วทำไม
ทำไมอยู่ไม่ได้อ่ะ ทำไมโดนว่ากันดูกันเดิมไม่ได้หรอ
เออ
ทำไมพี่หลอดมากับเดิมไม่ได้ล่ะ
พี่หลอดคืออะไร
เออ อะไร ก็ story จะจบแล้ว
เลิกอยู่ด้วยได้ไหมครับพี่หลอด
ทำไม เออไม่เอาไม่เอา
5M
เฮ้ยเฮ้ยไอเอ็มไล
ดูแล้
5M
วอย่าดิ
5M
ก็จะไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วนะ
เออ
เออ
ไม่เดาใจหรอความ
ฟังเลยฟังเลย
เฮ้ยแต่ขาดความสุขของคนอื่นมันบาปนะ
เออ เอาตำรวจเลย เออ
ไอเอ๋อ
<laughs> เบรกเบรก
<laughs> ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบรกทำไรอ่ะ
เอ๋อ
เฮ้ยแล้วมันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เอาก็อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
พี่หลอดรถมันนั่งได้สี่คนเหรอ
ใช่ครับรถมานั่ง
ไอเอ๋อ
ใช่
ได้สี่ครับน้องมิเกล
เอ้ยลงไปลงไปลงไป
ลงไปเลยนะ
พี่เทเลอร์เหมือแป๊บนะ
ใช่เหรอ
ลงไปเลยลงไปเลยไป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 
เหมือเหมือนกันเหมือนกันห้องน้ำแป๊บนึง
จบตอนกี่โมงวะไอ้เลอ
เหลือเคสเดียวเนี่ย
ไหนเคสท้ายแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โหเหนื่อยอ่ะ
พรุ่งนี้อีกรอบนะ
เฮ้ยมีอีกเหรอ พัก
เอา
โอ้
เถอะ
เอาต่อเรื่อยๆเลย
ดีอะไรรถแดงไปหมกดีอยู่อย่างนั้นน่ะ
วันละลี่วันละลี่เนี่ยโคตรเหนื่อยเลย
ตีทำไมรถแหละ
อยากไปที่นู่นใจจะขาดแล้วเนี่ย
เออแล้วจะตีทำไม นั่นน่ะ
เออ
ไม่รู้พี่หลอด
เลิกตีบ้าง
เป็นคนนำนะ
อะไรเอ้ยอย่าโยนอย่ามั่ว
แต่พี่หลอดเป็นคนนำนะ พี่หลอดเป็นคนนำนะน้องมิเกล
ไม่มีนะ
อ้าวพี่หลอดดักดีเหรอไม่น่าเจอเดียวแล้วใช่ไหม
ไม่เอา
เฮ้ยกูเจอตัวหลุดกูเจอกูเจอ
จะหลุดอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยรั่วปะเนี่ย
กูเจอกูเจอกูเจอ
จะหลุดอะไร
เฮ้ยซ่อมรถเว้ยซ่อมรถเว้ย
<laughs> ตอนนี้วอลพี่อยู่29คนอะตึงปะตึงปะ
โคตรตึงอ่ะ
30สล็อตนะอยู่ 29คนอะ
เย็น พี่หลอดทำไมพี่เปลี่ยนแก๊งเหรอพี่ทำไมสีน้ำเงินอ่ะ
ไงอะ เปลี่ยนไอ้นี่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนสีแล้ว
แม่งทิ้งกูกันหมดไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้แบ็คไม่มีรถขึ้นเหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหลมารับไอ้แบ็คหน่อยมารับไอ้
เออไอ้เหี้ยมาด้วยกัน
เอ้ยมารับไอ้แบ็ค
แบ็คคนนึง
แท้
คนนึงเหรอเฮ้ย มารับไอ้แบ็คหน่อย
ทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เปลี่ยนหนีสีดำไงสีดำเขาก็จะตีพี่
ไอ้ทับมารับไอ้แบ็คได้ไหม
พี่ก็ตีเขากลับดิพี่กลัวเขาเหรอ
เนี่ยก็ตีอยู่เนี่ยสีดำเนี่ย
พี่ชนะพี่ก็เอาสีคืนเลย
มันต้องรอ cooldown นู่นพี่จะไปชิงสีขาวเดือนหน้ามัน cooldown 1 เดือน
เอาสีดำไปก่อน
แล้วเอาสีดำก่อนอะไรเงี้ย
เออใส่ทำไมสีขาวใส่สีดำดีกว่า
อะไรสีดำเท่กว่าเหรอ
ใช่ ใส่สีดำเท่กว่า
เฮ้ยคันเราไม่มีศพใช่ปะ
ไม่มีไม่มี
แล้วทำอะไรมาบ้างเนี่ยวันนี้
คุยกับใครอ่ะ
หืม เราไง
หนูเหรอ
ใช่
หนูก็ไปตีมาที่ต่างประเทศ ก็ไปเล่น airdrop แล้วแค่นั้นน่ะ ไม่ทำอะไร
อืม เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยก็ต้องไปพัก เดี๋ยวไปพร้อมกัน เดี๋ยวว่าจะไปก่อน
พี่หลอดจะไปตรงไหน
ตอนเคสเคสท้าย
แล้วมันเหลือท้ายตอนกี่โมงน่ะ
ไม่รู้ ตอนกี่โมงวะเลิก แต่ถ้าหมด50ก็จบแล้ว
โอ้นาน
ผมไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่หมายถึง50เนี่ย
เวลาไม่เหมือนกัน
50เคสละตอนนี้49ละ เฮ้ยเหลือกี่นาทีวะ
บอกพี่หลอดไปก่อนนะไหม
ไม่แต่ละศพมันไม่เหมือนกันนะพี่หลอด เวลา
ใช่เหรอ
ใช่
มันมีศพไวอยู่ปะ
มีศพไวไหม
เอาดีไปสภาเลยเหรอ
ไม่แน่ใจอะ
โอเคเพื่อน
พี่หลอดสีดำแก๊งอะไรอ่ะ
สีดำแกงโฮปที่เคยไปตีกันหลายหลักที่เลิฟ แล้วก็แกงแตกกลับมานี่
แล้วมานี่แตกไหม
ยังไม่แตก คือของมันเยอะเว้ยคือพี่หยุดฟาร์มกันไง
เยอะได้ไงอ่ะ
ตอนแรกพี่หยุดฟาร์มกันเนี่ยให้แก๊งในเมืองโต
ทำไมไม่ฟาร์มต่อ
ให้แก๊งในเมืองโตไง แล้วพอโตปุ๊บแม่งมันลุมพี่นะ2-1น่ะผัดกันเข้าผัดกันเข้าน่ะ
สมน้ำหน้า
สวยจัดอะ พี่รับสองอะตอนนี้
พี่ได้มาปะเนี่ย
ไม่ได้ปรับครับ พี่ปรับใครไม่เป็น
หรอ
ใช่ ไม่เคยด่าใครเลยตั้งแต่เกิดมา
ยังเอ้ยเผลอหลุดขำว่ะ
เกิดมาอยู่ในลักกี้ไม่เคยด่าใครสักคน
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรนะ เบคพูดอะไรปะ
พี่เดชช่วยด้วยผมจะหยุดไม่ผมจะหลุดขำ
หลุดอะไรวะ
พี่หล่อน่ารักจังเลย
น่ารักจังเลย
ไม่อยู่แล้ว
เบค
ขอโทษขอโทษ
ตื้อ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  ใกล้จบยังไงเนี่ยเหรอ
เนี่ยจะจบแล้ว
กี่นาทีวะ
ไม่น่าถึง10
เพลง2 5 4 3 2เริ่ม
ไอ้เหี้ยวาย
ควยเหี้ยกระจอกเชี่ยแบงค์เชี่ยกากเชี่ย
สวยสวยสวยเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนไม่เล่นกันเองดิ
เฮ้ยอ๋อลวดเพื่อนเราเหรอ
มึงว่าจบนี่มันจะไปสภากี่คนวะ
เราเปิดลำโพงเต้นได้เปล่าวะ
อย่าหาทำในเสี่ยงเสี่ยง
ไม่สน
ให้หายวะหนึ่งคนอะในวอลเรา
ไอ้หลอดมาใครอะหลอด
ไอ้เทลไงนั่นไงมันไป
มาใครอะมากับน้องมิเกลปีหนึ่งเหรอ
มากับน้องสาว
มากับน้องมิเกลปีหนึ่งเหรอ
มากับแฟน
มากับน้องสาว
อ้าว พี่ได้เชื่อใครเนี่ย
มากับแฟน
แฟนอะไรไม่เห็นจะเคยขอ
ขอในใจหรือเปล่า
นู่นอะปี2ปีนู่น
ฮอมาระวัง
ฮอยิงจากข้างบนอากาศ
ใครปืนยิงไกล
รอบนี้ฮอจริงเปล่าน่าจะขอก่อนอ่ะ
อะไรมีคนอื่นด้วยนะ
น้องมิเกลมีคนอื่นเหรอ
หนูไม่ได้มี
อ๋อทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
อ๋อไม่มี
พี่หลอดในอีตั้ง3 ปีอะใครเขาจะรอ
ไม่รีบจบแล้ว
3 ปีอะลองคิดดูก่อน3 ปีแล้วเดี๋ยวก็มีแฟนรอพี่หล่อขอก่อนแล้วกันนะคะ
เออแล้วทำไมพี่หล่อทำงั้นน่ะ
กลับมา
ไม่เอา
คบกับพี่หลอดใหม่ค่ะ
ไม่เอา
แล้วทำไมพี่หล่อทำงั้นน่ะ
เราจะไปรีบทำไมล่ะ ถ้าเรารีบ
เดี๋ยวก็ไม่รีบเหมือนกัน
ถ้าสมมติเรารีบความสัมพันธ์ก็จะจบลงไว
เดี๋ยวก็จะไปเป็นแฟนกับคนอื่นก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาตอน3 ปีไงคะ
งั้นพี่ก็ไปขอคนอื่นก่อน
เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา จะรีบทำไม ไม่รีบ
แล้วแต่เหอะกูเลิกเล่นแล้ว FiveM อ่ะ
โอ้ย
อีก3 ปีอะไม่เล่นแล้ว แม่ง เลิกเล่น FiveM พอดีอ่ะไม่เล่น Roblox แล้ว
ถ้าตัวจริงอาจจะจับกูบานเพนแต่ไอ้ก๊อฟเพื่อนกูไม่อยู่ ไม่มีใครตัวจริง
เลยนะถ้าตัวจริงอยู่อ่ะกูว่าสักร้อยนึง
ถ้าตัวจริงอยู่อ่ะผมโดนแล้ว
นี่ไอ้ก๊อฟยืนหน้ากูเลยเนี่ยไอ้ก๊อฟยืนหน้ากู
หน้าไม่เหมือนกันสักคนเลยดูดิ
ไอ้นายมึงโดนจริงนะ อุ้ย
เอ้ย
มีพี่ก๊อฟผิวขาวด้วย
ดูหน้าดูหน้านี่ดิ โอ้
ไปเพื่อน
หาตัวจริงแป๊บ
หน้าจริงมีหนึ่งเดียวน่ะเห็นว่าน่ะหน้าแก่ๆอ่ะ
ใครอายุเยอะสุดคนนั้นแหละมึงดูดิ
ทุกคนในแก๊งด้วยหรอดิ
เนี่ย
น่ารักไป
มีบ้างไม่เป็นไร
มีบ้าง
ก็เรื่องปกติ
ก็อยู่ยันจบนะ
ก็เรื่องปกตินะใครเป็นไรอ่ะ
น่ารัก
ใครเป็นไร
ใครเป็นไรวะ
บอกว่าน่ารักจะบอก
ไม่แปลกที่แฟนนะ
มันเรื่องปกติ
ไอเทลเอาแฟนมาอุ้มมั่งดิ ไอเทล
เกี่ยว
หนวด
ไอเทลให้เอาน้องแอลให้ไอ้นายอุ้มมั่งดิ
กูพร้อมรับข้อเสนอนี้นะ
แย่งอากาศเมียกูหายใจอีก
พร้อมรับข้อเสนอ
ไอ้นายมึงพูดดิ
ไม่เอาเทลกู
ไม่มีใครอยู่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วให้คุย
ทำไมหน้าแก่หมดเลยวะพี่
เลขเฮ้ยอุ้มมาดิไอ้
หน้าแก่หมดเลยนะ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 
ปวดฉี่ปวดฉี่
4 8 9
ปาเน่ในตัง
จุ้งจุ้ง
ปาตัวนั้นกูอยู่ไหน
ไอ้หล่อมันถอดรองเท้า
ไม่อยู่พอดีเลยวะ
อ๋อไข่ครับ
ไปให้มาฉิบงาน
ขอบคุณครับป้า
ป้าแกให้อะไร
ยังไม่ได้
ป้าแกให้เท่าไหร่ป้าเราให้10 ล้าน
น้องให้20 ล้าน
จิบหายแบ็คไม่เงียบซะ
มันไม่ยังแก่เลยอ่ะต้องรอมั้งนะต้องรออ่ะ
เพราะเราให้10 ล้านไม่เป็นไร
คนมันเยอะตรงเนี้ย
แบ็คเลขอะไร
ขอบคุณครับพ่อ2532ครับพ่อ
แบ็คขอตั้งมาดิไปอีก
ง่วงอย่างไหนเออ
อย่างระเบิดอะไร
ล่าม่วน
เดี๋ยวไปพร้อมกัน เดี๋ยวเราคุยจบแล้วไป โอเคไหม
โอเคครับ
เอาไอ้วามเล่นลุงนะ
นี่เชิญตัวแทนโอเคที่
ตีสองนะกินยังเนี่ย
ยังวันนี้ไม่หิว
น่า
เชิญตัวแทน LK ที่โรงพยาบาล
ไปดิเดี๋ยว
ไอ้จอยโรงพยาบาลเรียกมึง
เท่าไหร่
ไม่เดี๋ยวรอคุยสภาจบไม่ได้
เกิดอีกแล้ว
ทำไมเขาเกิดกันวันนี้อีก ก็คือวันเดียวกับพี่มินถูกไหม
แล้วมันเป็นไหนครับเนี่ย
มา
มาครับ
โหเทลเอาของใจ
24 กรกฎาคมคนเกิดเยอะมาก
สาระบวก skill play ผม
จุ้งมาแล้วจุ้งมาจุ้งจุ้งจุ้ง
ใช่คนนี้หรือเปล่าที่เมื่อกี้ที่ตัวหายอ่ะ
น่ารักไป
ไม่
ตรงพาวรถอ่ะ
เป็นแฟนกันแล้วเหรอเพื่อน
ใช่เป็นแฟนกันแล้ว
เฮ้ย
แฟนอะไร3 ปีพี่หล่อบอก
คบกันวันที่อะไรอ่ะ
ลูกพ่อ
คบกันเมื่อวาน
ให้สภาเอามาคุยจบเลยป่ะ
คบคนเดียวเหอะแม่ขอ
ง่วงอ่ะ
แม็กง่วงนะแม็กง่วง
สามหาวะเนี่ยผมอ่ะ
กูอยู่27 คนมึงไม่นอนกันเหรอวะ27 คน
พี่หล่อทำไมสภาเขาเหมือนกันหมดเลยอ่ะ บ้านตาเขาเหมือนกันหมดเลย
อันนี้คือสภาน้องพี่
สภา
ชื่อไอ้ก๊อฟชื่อไอ้ก๊อฟ
เลยเขาใส่หมวกผมเหมือนกันหมดเลย
ไอ้หมดดูสายฟ้าวิ่งดิตรงมือ
skin อะไรวะอ๋อ skin รอบที่แล้วนี่ใช่ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
skin ใหม่ซามูไรดิ
skin ยังไม่มีเจ้าของ
skin นี้
เท่นะอันนี้เท่นะอันนี้เท่นะอันนี้เท่
มันมีดอกไม้
เนี่ย
จะได้อะไรนะ
อยากได้หมูแบบนั้นน่ะ
หมู
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ก็ใส่แฟชั่นหมูอยู่น่ะ
วางตีเถอะ
นี่ประมูลตู้นะ
แจกฟรีเหรอแจกฟรีเหรอ
พรุ่งนี้เหรอเลยเปิดเตมูไปเจอ
ประกาศอย่างอันเนี้ย
ตั้งอยู่ห้า
ยังไม่ประกาศกำลังจะลงวันพรุ่งนี้
โฮไหมครับโฮไหมครับ
พี่ก๊อฟคุยเลยก็ได้ครับพี่
รออยู่เหมือนกันครับเนี่ยรอมาอยู่เนี่ย
มาแล้วครับพี่คุยเลยก็ได้ครับ
ระหว่างที่พี่หลอดขอน้องเดลเป็นแฟนน้องเดลขอไป
มาใครคนคุยของใครอ่ะมาดิ
3 4 5 คนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาคบกับพี่หลอดเนาะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่
รุ่นใหญ่กำลังมาพี่
ไม่ว่ากันใช่ไหมคะเนาะ
เอ้ยไอตอนคุยจบอะโฮปอะมึงให้บ๊อบพูดคนเดียวนะเพื่อนแล้วก็ให้บ๊อบกับบอสพูดอะแล้วก็ไม่ต้องเล่าแล้วนะเป้าหมายกูไม่ใช่มันกูจะเอาไอ้เหี้ย MKK ตั้งแต่แก๊งแตก
เย็ดเย็ดบอสหลอดเย็ด ครับบอส
ไม่ใช่ที่พี่หมายถึง
ครับอ้วน
อ้วงที่หน้ามึงดิ
ครับอ้วนใช่บอสน่าจะตึงกว่าเดิมเราเนี่ย
ก็ตลกอ่ะใครเป็นหน้าเป็นใครเป็นพี่ก๊อฟแล้วมันหน้า40มันหน้าตลกใช่ไหมคนนี้ใครอ่ะฮัลโหลใครอ่ะ
แก๊งเราไม่เคยใส่โปรเจกต์
ตลกมันหน้า40
โอ้โดนแก๊งเวทเลยโอ้สวยเอ้ยโอ้คุยหน่อยดิคุยหน่อยดิ
คุยคนนึงคุยยังเวทคนนึงนี่
โอ้มึงคุยกับพี่รุ่นใหญ่ดิเดี๋ยวกูคุยเองก็ได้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 เสาสีจัง
แพ้เวท
แพ้เวทโอ้
มา
น่าเสียดาย
มีอะไรจิตใจกันไหมครับ
ไม่รู้พี่โอเคติดไหมครับ
เฉยๆครับพี่
ไม่มีอะไรเนาะ
มันเล่นในแก๊งทั่วไปครับ
อุ้ยเล่นแก๊งทั่วไปต่อเลยไหม
ไม่บัฟครับไม่บัฟจะต่อได้ครับ
ควบคุมอารมณ์หน่อยครับควบคุมอารมณ์ตัวเองหน่อย
ไม่บัฟครับไม่บัฟ
เฮ้ยใครทำอะไรวะ
ควบคุมโรตี
ใจเย็นใจเย็นเนาะใจเย็น
ไม่มีที่ละ
กี่คุมนมไม่อยู่
เอาไงต่อไปครับ
ก็นี่ครับ จะต่อไหมล่ะหรือไม่ต่อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง
แต่เมื่อกี้ตรงร้านค้ามีคนคุมไม่อยู่
เฮ้ยมานี่ดิพวกมึงมานี่กันก่อนโอ้โหแพ้เวทเลยเสียดายจัง
งอมแพ้เวท
โดนเวทว่ะเพื่อนโดน
เอาไงมึงจะต่อไหมไม่ต่อได้ไล่ออก
ได้ออกก็ได้พี่เสียเวลาคุยครับพี่
ก็เดี๋ยวรอ มึงได้เงินยัง อ่ะได้เงินยังอ่ะ
ก็ยังไม่ได้เงินครับยังไม่ได้เงินครับ
เอาของ support ก็ได้ค่ะให้พี่ใช่ไหม
ไอ้เหนียวเหนียวอยู่ไหนเหนียว
เลข3047ครับ
ไม่มันยื้อเฉยๆ
โนเนียเหรอ
ให้ MKK ฟาร์ม
โนเนียปะใช่โนเนียไหมลูก ใช่
เอ้ยวงไม้ด้วยนะไอ้ซับ
ไอ้นี่พี่
เออวงไม้วงไม้
กระซิบของผมกระซิบ
น้องน้องน้องเอาไปอีก5,000นะ
เสร็จยังครับพี่ก๊อฟ
เขาขอคุยกันก่อนที่ตอนเขา เรายังเอ้ยเราเขายังรอเลย
เสมอกันหนึ่ง
เสมอกันหนึ่งหนึ่ง
ต่ออันนี้ไม่มีอะไรติดค้างนะครับส่วนเรื่องตอรี่ใหม่ก็ไปข้างนอกแล้วโอนเงินกันเรียบร้อยด้วยครับ5M 5M
เสมอกัน
5M เหรอพี่
ใช่ใช่
มีให้กู้อ่ะไหมพี่
ตลก
กู้ได้จ่ายทีหลังได้ไหมครับพี่
กูพูดเล่นมึงปะเนี่ย
ไม่จ่ายทีหลังได้ไหม
คุยกันเองเว้ย
ฮัลโหลพี่เอาเคลียร์ผ่อนได้ไหมครับพี่
จ่ายเลยครับจ่ายเลย
เออเร็ว
สวยละไอ้รวมเงินหน่อยดิขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย
เลขอะไรพี่
เลขอะไร 4564 4564รวมเงิน
เลขอะไรเดี๋ยวโอนให้
3 ล้านเหรอ
3,000
โอ้โห ขอบคุณมาก
ไม่ได้ตกปลาเลย
399
โอน
ไม่มีตังค์เลย
เลขกระเป๋าแล้วครับโอเค
3047ครับ
3047
แป๊บนึงมีขาดเอ้ยขาด300,000เฮ้ยเอาให้หน่อย300,000
ใครตกปลาไปบ่อยพี่บีมเนี่ย
ต้องไปนี้ว่ะต้องไป
เอออุ้ย thank you พี่ก๊อฟเรียกอะไรครับ
3047ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
3047โอ้เสร็จแล้วได้บอกเลยนะครับ แล้วถ้าหลังนี้ใครบัฟอีกกูจะส่งแล้วนะกูรู้แล้วคนไหนพูดอ่ะ ไม่ว่าใครไม่ฝั่งไหนก็ตามนะครับ
กูไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์พี่ 4 5 6 4กันนั่นแหละตังค์ไม่มีแล้วเดี๋ยวไม่พอจ่าย4 5 6 4
ทุกคนเดี๋ยวจะหลับเดี๋ยวจะขาก่อน
เข้าไหมครับพี่ครับเข้าไหมครับพี่
เรียบร้อยไหมครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนอนรอแล้วกันนะ
เรียกหน่อยเนี่ยเข้ายัง
รอพี่หลอดเดี๋ยวมันเรียก
เข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
อ่ะออกไปได้เลยครับ แล้วถ้าใครบัฟในเขตสภากูเห็นนะกูเอาหมดนะ
ให้ฮัลโหลไปเบิกรถกลับบ้านดีกว่า
พี่
เอาไปครับผมครับพี่
นี่มันติดแซดจัดเลยวะ
ไม่หลับแล้วตื่นแล้วเสร็จแล้ว
ควายแพ้กูดิ
ไอ้ยี่แผลกูอะไรไอ้ยี่แผล
แพ้กูดิไอ้กาก
มาเด้มาเด้มาเด้ไอ้บ๊อบไอ้เอ๋อไอ้บ๊อบไอ้เอ๋อไอ้เอ๋อมึง
ถ้าอยากโหดไม่ต้องตีไม่ต้องไปหาดึงจากครอบครัวมาครอบครัวที่แตก
นิ่ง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 สดิสดิ
รวมแรงไปรวมแรงรวม
เฮ้ยไอ้เอ๋อไอ้เอ๋อรวมแรงเขียวรวมแรงเขียวเว้ย รวมแรงเขียวรวมแรงเขียวเพื่อ
แม่งเสียใจว่ะไอ้ตีแพ้เวทนี่เสียใจเอาตีแพ้เวท
เลยตึงเลยคุย
เยอะเลยนะ
เออเขาว่าเออ
ไม่ใช่
เขาว่าเออเต็มเลยอ่ะเขาเรียกเออด้วย
อ่ะ
เสมอกั้ง1-1
นี่ที่แล้วแจกให้50 0เหมือนกัน อันนี้ถือว่าเสมอนะ
เสมอกั้ง1-1
พี่อย่าบังดิอย่าบังดิน้องอย่าบัง
เชี่ยอะไรวะคันไหนเป็นคันไหนเนี่ยกูงง
เดิน
โหลบังไหมครับบังไหมครับโหลบังไหมครับ
ไอ้ไหนชนเอาแม่งเนี้เอาแม่งเน้นทะเรื่องทะเรื่อง
มึงชนหน่อยไอ้สัตว์แก๊งมึงชนหน่อยแก๊งมึงชนกูเหรอไอ้สัตว์เฮ้ย มึงขอโทษดิมึงขอโทษดิแก๊งมึงชนมึงขอโทษ
แม่งทะเรื่องแม่งทะเรื่องแม่ง
เฮ้ยมันยิงนาโนพังเลยเพื่อน
คือเขาบวชกันดีแล้วพี่หลอด
อะไรนะ
พี่หลอดเขาบวชกันแล้วเมื่อกี้เขายิงกัน
มันจะมายื้อเวลาให้นี่
ไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ
มันจะมายื้อเวลาให้ MK ไอ้นี่นะให้ MK ฟาร์มเนี่ย จะมายื้อเวลา
พี่หลอดไม่ช่วยเพื่อนเหรอ
ไม่มันไม่มีใครตีอะฝั่งพี่อะ ฝั่งพี่ไม่มีใครตีหรอก
พี่จุ้ง
ครับ
Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณค่ะมิเกล
จุ้งทำอะไรวะ